ทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูมังกรอัปเดตที่มีมังกรทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นตัวยาวและตัวหน่มจิ้งาบอกเลยว่ามีผลใหม่ๆเข้ามาเยอะมากและก็มีผลแก๊สผลใหม่ไปทุกคนเรารีบไปดูกันดีกว่ามาสักทีครับทุกคน,กคนอัปเดตสุดท้ายนะครับเอ้ยตัวอย่างสุดท้ายเร,าเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับแม่งว่าจะมาโคตรนานเลยเห <it> มือนจะเป็นเกาะไฮด้านครับเกาะไฮด้าทำไมเกาะไฮด้าต้องเยัาบมังกรดนวยวะ เซตบิดไนเบสโคเททุกคนดาบใหม่มีแต่ให้เป่าด้วยหรอเฮ้ยมาแล้วัุกอนเฮ้ยตัวกาเห็นปะ่ะเชียโคเทอุ้ยตวัวมาเลอร์เลยวู้ฮู้อยากซื้อเลยอัปเดตมาเฮ้ยผลทีเล็กหรอ,กอย่าขอแยกตับ เด็หรอรู้ผลใหม่วะ <c oughs> โหเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยผลพิษผลพิษหรอเหมือนเหมือนไฮด้าเลยทุกคนเมื่อกี้หัวมันอ่ะ อันนี้มังกรน,นะครับเฮ้ยทาทามาังกรคนที่โอ้โหแม่งไม,ไม่ไม่ผิดหวังที่รอคอยอเฮ้ยเดี๋ยวๆีมันมันเล่นไม่ใช่วันผีเทนะมันคือตัวนะอ,อะไรน่ะเฮ้ยอะไรเหรอผมมองไม่ทัน บาง thứ สิ่งทุกอย่างวุ้ยอะไรอ่ะอ,อ๋อตัวใหญ่มากยิงทั้งเกาะเลยโอ้โห้พ่นไฟพ่นไฟเท่กว่าเดิมอีกอะ เทมากเชี่ย <Yeah, S 1> เทมากผลใหม่นะครับผลแก๊สอ่าผลของซีซ่านะก็คือคนที่ทำผลปีศาจผ right, so ลแก๊ส The ah, th dash in and, then slash and then next up we have Bursting Vapor, which is the X move. Skip X to on this, real quick. <coughs> and, sir. and then next up we have the C move, which is Smog Demon. It's probably one of my favorite moves right now because it has nice tracking. Oh, again. So มันมันไม่ใช่ผลพิษนี่ยว่ามันคือสกิลของผลแก๊สเชียเหมือนเหมือนยิงกับไฮด้าเลยอ่ะโอ้โหเพื่อนทีก็ทำดาเมจโอ้โหโคตรแรงเคลื่อนไหวเร็วอยู่นะครับเร็วกว่าผลไฟผลสายอีกเนี่ย ตีธรรมดาได้ด้วยฮู้โกงเกินมันมีดาบให้ด้วยทุกคนเห็นปะจะเป็นดาบเอ่อเป็นดาบอะไรทุกอย่างนะครับผีวัวฟ้าคิวบี้เฮียโคตรเท่ทุกคนโอ้โหเท่มาก ตีธรรมาดาได้แรงขึ้นด้วยหแล้วตีกว้างมากทุกคนใช้ฝนนี้ฟา์มยังได้เลยเนะี <X> ่ยฝผพายไม่ตกกึุรถันเนี่ยว้าว This move g u s t i n g vapor. อ้ยมันพูดอะไรบางอย่างวะ t h i e s big d a m a g เรา <show> ปาดหมดเลยอ่ะเขียวสัตว์พวกผลสายแปลงร่างนั่นคือตัวเล็กไปเลยนะครับผมว่าช้างตัวเล็กแน่นอนโอ้ so right โหกี่กี่หัววะเนี่ย more range this time if you see this flying that's you just know you're getting hit and then we have the f move which is traveling against, f. which is pretty much a oh, is a dash oh, it actually does some damage. so it's a good way to engage all right so here we have the dragon rework okay so leo, so destructive power this fruit <coughs> actually has okay first off i'm gonna start off with the z move which is heat wave cannon Woo! Oh! this thing has some good range. He's gone. I don't even know where he went. Let me show off the range a bit more. And he's getting dunked. Next so up, we got Infernal Pinsir, which is the X move. Let's get to it. This <coughs> one is so sick. Alright, so this is what you do. You hold the X. เชียเทมากเทมากทุกคนจับทุ่มลงไปที่พื้นดิยกขึ้นแล้วก็จับทุ่มอุ้ยบนนู่นกับกำแพงก็ได้เชียเทมากทุ่มลงน้ำก็ได้นะผมว่าอยู่เอ็กโอ้วุ้ยคิวที่ยิงไฟ alright l that's gonna be it for the C move next up we have draconic soar so here we go this move also has two functions one you can use it for traveling purposes Oh, oh, the so you F โ and then when you fly down. บินลงเกเร็วขึ้นด้วยโอ้ยโอ้ยมีไฟติดด้วยทุกคนเหมือนแรงเสียดสีโอ้โหไม่มีลูกเล่นเพิ่มเติมด้วยอ่ะ ตอฟก็ทำทำหได้ <c oughs> ไม่ทัไม่หไปทุกไม่ายไปทไุกสกิลเลยทุกคนเวอร์จัดเดี๋ยวมังกรตีธรรมดาได้แล้วด้วยโอ้โหอย่างกับผลผลคิทเน่เลยอะตั้งแต่มีคิดเน่มานี่ก็เริ่มตีตีทุกผลเลยนะครับ เฮ้ยเข้าสูหมดไฮบิดนะครับไฮบิดตัวใหญ่ขึ้นด้วยทุกคนตัวใหญ่มากทุกคนไฮบิดเหมือนเหมือนใครกลโดเลย

เชี่ยสกิลดูเวอร์ขึ้นมากเชี่ยน่าเล่นมากทุกคนโอ้โหมันมีเอฟอล่าสียงฟูเข้าเพิ่มเพิ่มเข้ามาด้วยนะดาเมจี่ยนห้าพันอ่ะร่างไฮด้าเวอร์สุดละมั้งผลมังกรเนี่ยโอ้โหท่าตีเข่าโบวเดียวก็ตายเลยเนี่ยโอ้ยแปลงร่างอู้ มีไฟด้วยเชดโดเชดดูแขนมันดิทุกคนเห็นแขนมันใหญ่มากเคลื่อนไหวดีกว่าอันก่อนอีกนะโว้ยกดเจเพื่อเปิดเปิดอะไรอ่ะเปิดเปิดเกาะที่หมวกทุกคนเปิดดิเชดเป็นเหมือนฮาคีสังเกตเอ้ยเป็นเหมือนฮาคีเกาะนะครับใส่ชุดให้มังกรนะ อ๋อมันเนี่ยเป็นเหมือนการใส่ชุดนะครับยิงไกลมากเลยหรอคุยมันหมุนด้วยวะคยมันหมุนด้วยอรอวู้ยมึงยิงจากก่อนนี้ได้เลยหรอยิงอันนี้คือโคตรไกลนะครับ ชาสุดโอ้ย oh, โดนด้วยเ a ียค่า X อนาโดอ๋อโอ้สกิลสีทุกคนที่มไ้เท่อชิดตู้แปดพันดามิทแเบิดทั้งเกาะเลยอ่ะ ผมขอตาแล้วว่าสกิล F คือสกิลพุ่งให้มันเร็วกว่าเดิมแน่นอนนี่ไงนี่ไงสกิลเกินจริงด้วยเหมือนติดีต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 เลยอ่ะอ๋อคือมันคาบคนขึ้นมานะครับผลโกงมากเลยอ่ะ When you don't drag somebody with and here's the m1 for the dragon transformation <laughs> <laughs> and one last time all right that's gonna be for the dragon showcase hope you guys enjoyed you guys seen it just now it's actually top two yo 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 hold on, oh. hold on, hold on. ผลมังกรเท่าไหร่ก่อนเฮ้ยราคาหลุดอันนี้มันานเก่านะครับเ้ อ๋อเป็นระบบใหม่นะครับมอบผมมังกอนให้กับเพื่อนๆอ,อุย้ยรูปอยู่ไอน่ารักมากโ้ right. then, oh, มีผลแก๊สนะครับแต่เขายังไม่บอกราคานะโอ้าห <Hey S 1> เฮ้ยดาก้อนมันอยู่ที่หัวคิดเนี่ก็คิดเนี่มันถูกกว่าดาก้อนหัวผัวผลมนกรับเดรใหม่ไม่น่าจะแพงกว่านะครับฮะอะไรอ่ะอะอะไรอ่ะ คืออะไรอ uh? ่ะผลอะไรเฮ้ยมังกรสองตัวเลยหรอเฮ้ยเชียเร์เด้วขี่ได้ด้วยนะครับอุ้ยไฮบิทคู่ที่สัตว ตัวเล็กไปเลยอ่ะโหเวอร์มากทำไมมีมังกรสองตัววะบล็อกฟูด มังกรโอนด้ย <c oughs> มังกรมีสแบบว่าอันนี้คือผลมังกรกับเรียกว่าเป็นผลมังกรประเทศจีนนะครับกับผลมังกรที่แบบเรารู้จักกันก็คือแบบเป็นตัวใหญ่ๆเหมือนกิงก่า Is the Western Dragon. As you guys just saw in the trailer, that thing is actually hype as well. It has a completely different move set, similar to the old dragon, but also has some other stuff as well. And the model looks actually sick. So let's get straight to it. Here we go. Completely different. Yeah. yeah. Ooh. It looks like with the armor on. Oh psycho. <laughs> Alright, first thing I'm gonna showcase is the M1s again. 5่าทีปกติคนไฟนะครับอ่ากดบินนะครับมันบินได้ได้คล่องกว่าตัวนั้นอีกปะเนี่ยสกิล X นะครับแคตดิไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็โดนหรอเชื่อโคตรไกลใครที่วิ่งหนีนะบอกเลยว่าตายแน่นอนอ๋ออุ้ย X พิกันฟันใหญ่ใหญ่ <Ooh. S 1> ใหญ่มาก วูวมันล็อกเลยว่าเราจะไปตรงไหนทุกคนฮึ่มตะกี้วุ่งวูจังวะถ้าเอฟ โ,โห้ทุ่มทุ่มลงพื้นนะครับมันเริ่มไม่ใช่บอกฟุดเลยสกิลมันน่ากลัวจังเลยวะ,วะ,ะอ๋อมันจะพุ่งไปข้างหน้าด้วยโอ้โหทุกคนมีระบวบอฟิสิกส์แล้วนะครับ Alright, that's gonna be it for this video. I hope you guys enjoyed the new dragon reworks. Surprise, surprise, Ooh. two dragons now. So that means double the fun and double the destruction, alright? Just imagine both of these dragons at once flying around and you can see. The, the, <coughs> <coughs> the second dragon was a complete surprise for all of you, and I hope you guys enjoyed it. So I'll see you guys in the next video. Peace. อะไรอ่ะอย่าบอกเราจะมีตัวอย่างอีกเฮ้ยอะไรอ่ะกินทีนคืออะไรวะห้องอะไรอ่ะมูตันมูตันดูก่อนอะไรอ่ะเครื่องทำอะไรวะเครื่องสร้างผลไม้ขาหรือเปล่า ยาอ้าฮาคิก hmm. ่อดทิงกี้มีอะไรวู้ทิงกี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นมากเดี๋ยวฟาร์มยากแน่เลยอะไรอ่ะ เรือนำน้ำเรือใหม่เหรอหูยมังกรขี่แดงด้วยขี่ได้ด้วยมังกรผมว่ามันต้องมีระบบบีพีที่มันแน่นอนอ๋อแปลงร่างเผาเดี๋ยวเผามังกรทุกคนเรือเราดูนะ ดูหางดูหางเห็นปะอันนี้ก็คือพ่อมังกรผมว่าใช่หรือเปล่าวะโอ้โหจบไปแล้วนะครับเฮ้ยดิมันมีอะไรต่อไหมเาบากว่าอะไรอ่ะทุกคนมันเขียนว่าวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ14ธันวา2025เดี๋ยวนะคืออะไรวะ,ะยีดด่สิบปีแอบเ,เปลี่ยนนะมันแกล้งกันอัเิเษกทุกนี่เหรอจริงเหรอเฮ้ย เอาจริงไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า